สวัสดีครับ ผมแซมตันสกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Krungsri Finnovate นะครับ วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์ดีนะครับ ในการที่เราจะมาเล่าถึงกองทุน Finno Efra Private Equity Trust นะครับ
ซึ่งรายได้อยู่ประมาณถ้าเป็น บี ทู บี คือ สิบถึงสามสิบ ล้าน ประเทศไทยเนี่ยอยู่กันวนอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลย
เริ่มเปิดขายในวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกองทุนที่เรามาร่วมกันพัฒนาประเทศไทย เพื่อสร้างอีก ห้าสิบ Startup ครับ
ทางกองได้มีโอกาสมาเจอกับ agent ที่เกี่ยวกับการลงทุนนะครับเล่าให้ฟังครับว่าตัว Finno Efra นะครับ Private Equity Trust เนี่ยมีการลงทุนแบบไหนรูปแบบยังไงบ้าง แล้วก็สิ่งที่จะเกิดผลประโยชน์นะครับเกิดกำไรทำยังไง เป็นการลงทุนแล้วมีผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์ มันมีคู่แข่งน้อยมากจริงในประเทศไทย เรากำลังลงทุนที่หลาย ๆ อันที่เราพูดถึงเนี่ยคู่แข่งน้อยมาก บางอันเนี่ยมีอยู่เจ้าสองเจ้าในประเทศไทยเอง
ปัจจุบันเราจะเห็นว่าหุ่นยนต์ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรานะคะ
แค่สี่เดือนนะครับสี่เดือนที่เราอยู่กับ Finno Infra นะครับจาก สี่สิบสอง เนี่ย ตอนนี้ ยี่สิบ ลูกค้าอยู่ใน pipeline ซึ่งเราจะโตขึ้น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ภายใน สี่ เดือน
โมเดลของเราในปัจจุบันเนี้ครับเราทำการขาย total solution นะครับให้กับแพทย์เป็นรายเคสครับ โดยที่ gross margin ของเราในปัจจุบันเนี้ครับจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และเราคาดหวังว่ามันจะเพิ่มขึ้นในอนาคตจากการใช้ เอ ไอ ใน full platform ครับ
อย่าลืมนะครับ มาลงทุนกับกองทุน Finno Efra Private Equity Trust กันนะครับกองทุนนี้เริ่มขายวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ ห้ามพลาดนะครับ ถ้าคุณอยากเป็น Angel Investor นะครับ แค่คลิกเดียวกับบลจวันก็สามารถทำได้เลยครับ